นี้ครับ
ค่ะและลำดับต่อจากนี้ไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติลั่นฆ้องเปิดงาน3ครั้งนะคะซึ่งก่อนลั่นฆ้องเดี๋ยวเราจะขอความร่วมมือทุกท่านเรามานับถอยหลังร่วมกัน
เรา นับถอยหลังร่วมกันครับ
ค่ะเอาละค่ะ
เราฟังนะครับ 5 4 3
5 4 3
2
2 1เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอหนองสองห้องประจำปี 2560 ค่ะ
ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่เราจะได้ชมการรำเปิดการแสดงนะครับโอกาสนี้ขออนุญาตท่านประธานวิธีนะครับในช่วงนี้นะครับแม่แดงนะครับท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นะครับอดีตสวจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยท่านสสปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ท่านมีความศรัทธานะครับที่จะมอบเงินสนับสนุนอีก 20,000 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านได้พบปะกับพี่น้องชาวหนองสองห้องของเรานะครับเรียนเชิญครับ
แล้วก็ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะให้เกียรติได้พบปะกับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะท่าน
ครับเรียนเชิญครับ
แม่แดงนะคะแล้วก็ท่านสสปรีชาพงษ์เลยเชิญค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านนายอำเภอหนองสองห้องค่ะผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะคะกลุ่มแม่บ้าน ค่ะพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากจังหวัดขอนแก่นนะคะได้มาทำพิธี เปิดงานครั้งที่ 4 ของเราอย่างยิ่งใหญ่นะคะภาพที่เห็น ตรงข้างหน้านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องเราทุกตำบลนะคะค่ะ ระเบียบรัฐเป็น ลูกอำเภอหนองสองห้องต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะอันนี้คือสิ่งที่อำเภอเล็กๆของเราได้แสดงออกถึงความรักและสามัคคีนะคะและก็เหนือสิ่งอื่นใดนั้นเราเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะสิ่งที่ปรากฏอยู่โดยรอบนี้จึงเป็นงานประเพณีที่สืบสานที่ยิ่งใหญ่ นะคะแล้วก็เป็น การนำศาสตร์พระราชามาปฏิบัตินะคะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องทุกท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านคณะกรรมการจัดงานท่านผู้ว่าการจังหวัดนะคะซึ่งได้มอบให้ท่าน รองผู้ว่าราชการมาแทนนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านในอำเภอหนองสองห้องซึ่งท่านเพิ่งจะมาดำรงตำแหน่งแต่ก็ได้นำพาพวกเราจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่นะคะขอให้การจัดงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวัน ที่สุดท้ายนะคะ คือวันที่ 29 นะคะได้ประสบความสำเร็จราบรื่นนะคะตรงตามวัตถุประสงค์ทุกประการงานจะยิ่งใหญ่ ตลอดไปทั้ง3วันหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพวกเราจะให้ความร่วมมือกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้นำภาพที่ปรากฏของอำเภอหนองสองห้องอำเภอเล็กๆของเราออกสู่สาธารณะนะคะด้วยความ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่แดงนะคะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับแม่แดงครับ
ท่านระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ค่ะ
เรียนเชิญท่านสสครับ
ครับกราบเรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล ท่านนายอำเภอหนองสองห้องท่านพรประเสริฐขวันสุขพร้อมหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่าน ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องที่กลุ่มสตรีแม่บ้าน นะครับผู้บริหารสถานศึกษาพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ มากี่ปีกี่ปีก็ตื่นเต้นทุกปีนะครับที่จะได้มาร่วมงานบุญประเพณีสำคัญของชาวอำเภอหนองสองห้อง ปีนี้จัดเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับซึ่งถ้าพวกเราจำได้เนี่ย ปีแรกที่จัดก็คือสมัยท่านนายอำเภอจารึกเหล่าประเสริฐเป็นนายอำเภอหนองสองห้อง และท่านก็มีดำริว่าพูดคุยกันครับในหมู่ของ หัวหน้าส่วนราชการสสสจว่าอำเภอหนองสองห้องของพวกเราเนี่ยไม่มีบุญประเพณีเหมือนอำเภออื่นๆเราจึงนำเอาบุญประเพณีคืองานบุญกุ้มข้าวใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของคนอีสานจัดขึ้นหลังจากฤดูกาลเก็บเกี่ยวเพื่อบูชาพระแม่โพธิ์ศพนะครับสู่ขวัญข้าวระลึกถึงบุญคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่โพธิ์ศพที่ได้ให้การดูแลแล้วก็ ให้พรกับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องชาวอีสานของพวกเรา ปีนี้ถึงแม้ว่ารูปแบบการจัดงานอาจจะปรับไปบ้างนะครับให้เหมาะกับสถานการณ์ความเหมาะสม แต่ได้เห็นจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนางรำที่อยู่ตรงหน้ากระผมและก็คณะกรรมการจัดงานและแขกผู้มีเกียรติกว่า 400 ชีวิตนะครับถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความภาคภูมิใจของชาวอำเภอหนองสองห้อง และทราบจากท่านนายอำเภอว่าในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ประมาณ 200 กว่าท่านในจำนวน 400 ท่านที่อยู่ข้างหน้ากระผมนี้ จะได้เป็นตัวแทนของชาวอำเภอหนองสองห้อง ไปร่วมในขบวนนางรำนะครับในงานไหมที่จังหวัดขอนแก่นด้วย ก็ขอชื่นชมและให้กำลังใจ งานในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดความร่วมไม้ร่วมมือของทุกหน่วยทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โดยการนำของท่านนายกพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ท่านสจสิริชัยฉัตรชัยพลรัตน์นะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณเป็นจำนวนเงินถึง 200,000 บาทนะครับเพื่อจัดงานอันยิ่งใหญ่และบุญประเพณีของชาวอำเภอหนองสองห้อง งานในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดความร่วมไม้ร่วมมือของผู้นำองค์กรทั้งปกครองส่วนท้องที่และท้องถิ่น นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้รวมหัวจิตหัวใจนะครับรังสรรค์งานดีๆให้เกิดขึ้นและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเรา ไฮไลท์ของงานปีนี้นะครับนอกจากพิธีเปิดแล้วนะครับงานยังจัดต่อเนื่องถึงวันที่ 29 และในคืนวันที่ 29 นะครับท่านนายกพงศักดิ์ก็จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับงานพาแรงร่วมชมแสงสีเสียงด้วยก็ขอพวกเราได้มีโอกาสได้มาร่วมต้อนรับท่านนะครับผมก็เชื่อเหลือเกินว่าท่านเองก็ตื่นเต้นที่จะมาร่วมงานเช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะลูกหลานของชาวอำเภอหนองสองห้องมีสิ่งไหนก็ตามที่จะให้กระผมและครอบครัวได้มีโอกาสสนับสนุนได้ช่วยเหลือก็ยินดีเสมอนะครับไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องทุกๆท่านนะครับก็ขอให้วัตถุประสงค์นะครับที่ท่านตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไม่ว่าจะเป็นการ ประชาสัมพันธ์ของดีของชาวอำเภอหนองสองห้องนะครับให้พี่น้องประชาชนจังหวัดอื่นๆอำเภออื่นๆได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการและในโอกาสนี้นะครับวันนี้เป็นวันดีของชาวจีนคือวันตรุษจีนและก็ยังไม่ผ่านพ้นเดือนปีใหม่ก็ขอถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับอำนวยอวยพรให้กับทุกๆท่านขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกเดชะบารมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในพระบรมโกศสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์นะครับบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ 10 อันเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดจนบุญบารมีองค์พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องเคารพนับถือขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คณะผู้จัดนะครับคณะกรรมการตลอดจนผู้ที่มีส่วนร่วมทุกๆท่านและพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานจงประสบแต่ความสุขกายสบายใจนะครับมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองนะครับให้คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆการนะครับให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีตลอดปี 2560 และก็ตลอดไปครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับท่านอดีตสสปรีชาพลพงษ์พาณิชย์นะครับท่านเป็นสสขวัญใจพี่น้องประชาชนชาวหนองสองห้องเราก็ชาวขอนแก่นด้วยนะครับ
ฟังท่านพูดเพลินนะคะฟังเวทีไหนก็จะเพลินทุกทีเลยนะคะท่านพูดเก่งมาก
ทุกที่ที่ท่านไปครับเราประทับใจมากนะครับท่านอดีตสสปรีชาพลและก็แม่ระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะได้เข้านั่งประจำที่เพราะว่าลำดับต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นการแสดงชุดที่ยิ่งใหญ่เป็นชุดในการรวมใจของ
ครับ